สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลทันเกม ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของเกมลูกหนัง วันนี้เรามาวิเคราะห์กันกับคู่เด็ดประจำวัน เกมนี้มีอะไรน่าสนใจมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเจ้าบ้าน สโลวาเกีย Sokoli ที่นำกรุ๊ป A อย่างยิ่งใหญ่ ลุ้นคลินช์ตั๋วบอลโลก 2026 ด้วย 6 คะแนนจาก 2 ชัยชนะเหนือเยอรมนี 2-0 และลักเซมเบิร์ก 1-0 ล่าสุด ฟอร์มร้อนแรง ชนะ 4 จาก 5 นัดล่าสุด แสดงถึงแนวรุกที่ดุดันแต่รับแน่น โดยเฉพาะออนเดรดูดา มิดฟิลด์ที่แอสซิสต์เพียบ และโรเบิร์ต โบเซนิก ดาวยิงที่ซัด 2 ลูก ในบ้านเทเฮนเนโพเล พวกเธอไร้พ่าย 3 นัดล่าสุด โค้ชฟรานเชสโก คาลโซนาหวังใช้แท็กติก 4-2-3-1 คุมเกม แต่ขาดดาวิด สเตรเล็กที่สงสัยค่ะ ส่วนไอร์แลนด์เหนือ Norn Iron ที่ลุ้นท็อป 2 ลงแข่ง 2 นัด ได้ 3 คะแนนจากชัยชนะเหนือสโลวาเกีย 2-0 ในนัดแรก แต่แพ้ลักเซมเบิร์ก 1-0 ล่าสุด ฟอร์มผันผวน ชนะ 1 จาก 5 นัดล่าสุด แสดงถึงรุกที่หลากหลาย แต่รับหลวม โดยเฉพาะคอนเนอร์ แบรดลีย์ปีกที่แอสซิสต์เพียบ และเชชาร์ลส์กองกลางที่คุมเกม นอกบ้านแพ้ 2 จาก 3 นัด โค้ชไมเคิลโอนิลหวังใช้สวนกลับ แต่ขาดคอนเนอร์ แม็กมานามิน ที่เจ็บค่ะ Head to Head เหรอ สูสี จาก 6 นัด สโลวาเกียชนะ 3 ไอร์แลนด์เหนือชนะ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุด ไอร์แลนด์เหนือชนะ 2-0 แต่สโลวาเกียไม่แพ้ในบ้าน 3 นัดติด สูสีมากค่ะ ผู้เล่นต้องจับตา ฝั่งสโลวาเกียดูด้าวัดกับมิดฟิลด์ไอร์แลนด์เหนือ และโบเซนิก ที่อาจหลอกแบดลี่ ไอร์แลนด์เหนือ ส่งชาลส์ สร้างสรรค์ และกองหลังที่ต้องต้าน ถ้าสโลวาเกียครองบอลได้ ไอร์แลนด์เหนืออาจหงุดหงิด แต่ถ้าปล่อยช่อง รุกนอนไอรอนจะอันตรายค่ะ การทำนายของฉันเหรอ สโลวาเกียได้เปรียบในบ้าน และฟอร์มดีกว่า ไอร์แลนด์เหนือสู้ได้ แต่รุกฝืด ฉันมอง 1-0 ให้สโลวาเกียค่ะ พวกเธอจะบุกยิงนำครึ่งหลังด้วยดูด้า และปิดเกมคลีนชีต ถ้าไอร์แลนด์เหนือพลิก จะเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่นะคะ แต่เชื่ออันเดอร์ 2.5 จากแนวรับแน่นทั้งคู่ และนี่ก็คือบทสรุปการวิเคราะห์ของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณชอบแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe บอลทันเกม เพื่อไม่พลาดทุกคู่เด็ดจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเข้มข้นเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ